เจอแล้วค่ะ ไข่เต่าของสามี ขายถุงเท่าไหร่จ๊ะพ่อคะถุงละยี่สิบบาท มากันอีกแล้วค่ะ ตลาดนัดหน้าตลาดสดมิตรภาพ อินทผลัมกิโลละแปดสิบบาท น่ากินมากๆเลยค่ะ วันนี้มาตอนกลางวันเห็นอะไรชัดเจนกว่าวันก่อนเยอะมากเลยค่ะ สามีชอบสับปะรดลูกยี่สิบลูกยี่สิบห้าแล้วก็นี่คือลูกสามสิบค่ะ วรุตาขอตรงกลางแล้วกันลูกละยี่สิบห้าบาท ช่วงบ่ายๆแบบนี้นะคะ ผู้คนก็ยังไม่คึกคักค่ะ ต้องรออีกสักนิดหนึ่งแน่นอนค่ะ อุ้ยถั่วสิบบาท กล้วยสี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทขนมจีนยี่สิบบาท เพิ่งเคยเห็น มีปลาทูมีหอมมีมะนาวแล้วก็มีน้ำจิ้มมีพริกแล้วก็มี ปลาทูด้วยนะคะยำปลาทู ตัวนี้นี่คืออะไรคะ
มาม่ากุ้งสด
โอ้มาม่ากุ้งสดน่าทานมากๆเลยค่ะ กล่องเท่าไหร่คะ
ของอร่อย
กล่องเท่าไหร่คะ
อันนี้พิเศษห้าสิบห้าบาท
ห้าสิบห้าบาท มาม่าผัดใส่กุ้งสดกล่องละห้าสิบห้าบาทเท่านั้นเอง ใครอยากจะกินมาม่าอยากจะกินยำขนมจีนยี่สิบบาทมาที่ตลาดนัดหน้าตลาดสด มิตรภาพกันเลยค่ะ เดินกันต่อลุยกันต่อเลยค่ะ แก้วมังกร กิโลละสิบห้า สามโลสี่สิบบาทค่ะ ลุยต่อเลยค่ะ แฟนบอกว่าเธอถ้ามีลูกกลมๆนะ ช่วยซื้อให้ฉันด้วย ซื้อขนมเทียนชิ้นละห้าบาท มีเค็มแบบเค็มแล้วก็แบบหวาน เห็นมีตลาดนะ วรุตาขอเดินเข้ามาในตลาดหน่อยค่ะ มีร้านขายข้าวแกง มีร้านขายดอกไม้ แล้วก็มีหลายๆร้านนะคะ ที่เขาก็กลับบ้านกันไปเรียบร้อยแล้ว มีผัก มีร้านขายหมู มีร้านขายขนมนี่ค่ะ ชิ้นละสิบบาท สิบบาท ก็อยากกินนี่ ก็น่ากินนะคะ เป็นขนมบ้านๆสิบบาทค่ะ โอ้ยปลาวางเรียงไว้น่าทานมากๆเลยค่ะ กินขนมจีนก็เลยจัดเลยค่ะ ไปเดินกันต่อเลยค่ะ คือมาวันนี้นะคะ วรุตาจะเห็นว่ามันแตกต่างจากวันก่อนที่วรุตาเคยมาเดิน มาตอนนี้ถ้าเรามาตอนกลางวันเราจะเห็นว่าผู้คนก็จะน้อยลง ร้านก็จะน้อยลงด้วย แล้วก็ข้าวของ ที่ซื้อภาพรวมไปเนี่ยก็ต้องคอยดูนะคะว่าแต่ละเจ้าราคาก็ก็ต่างกันนะคะ อย่างเจ้าเนี้ยแตงกวาสิบบาทซื้อแตงกวาของยายค่ะสิบบาท ฟักก็สิบบาท ผักบุ้งก็สิบบาท สิบบาทเลยค่ะ อยากได้อะไรก็ซื้อกันไปเลยนะคะ มุมนี้ก็สิบบาท สิบบาทเหมือนกันค่ะ วรุตาเจอนี้ค่ะ อินทผลัมกิโลละหกสิบบาท เดินต่อเลยค่ะ บรรยากาศก็เริ่มคึกคักแล้วค่ะ ลำไยปากช่องสามสิบห้า สามโลร้อยค่ะ วรุตาซื้อผักก้านจองราคาสิบบาทค่ะ ไปลุยกันต่อเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ฝั่งทางนู้นมี สละถุงละสามสิบบาท ผักโอ้ยแครอทหัวละสิบบาทสิบบาท มะม่วงถุงละยี่สิบบาท โอ้มีมะรุมด้วยนะคะ มะรุมถุงละสามสิบบาท แกะพร้อมแกงเลยค่ะ ยี่สิบ ยี่สิบ โปเปียะชิ้นละสิบบาท อุ้ยปลาไหล ผลไม้ค่ะ อยากกินมะม่วงช่วงนี้กิโลละสามสิบห้าบาท น้อยหนาเพชรปากช่องถุงละสิบห้าบาทค่ะ ไปลุยต่อเลยค่ะ ตามหาไข่นกกระทาให้สามี จะเจอไหม แก้วมังกรสิบห้าบาท แตงโม โลละยี่สิบห้าบาท อันนี้อะโวคาโดนะคะหกสิบบาทค่ะ ตลาดนัดหน้าตลาดสดมิตรภาพ ถ้าใครยังไม่เคยมาก็ลองดูนะคะ ใครที่อยู่ใกล้ๆก็ลองมาดู ตลาดนัดที่ปากช่องนี้นะคะ คือเยอะมากๆเลย วันนี้วรุตาผ่านมาถึงสี่ตลาดนัดด้วยกัน ไม่รวมตลาดนัดที่วรุตาเคยไปประจำนะคะ คือเยอะจริงๆเลยค่ะ คนที่นี่เขาโชคดีมากๆมีอาหารการกินอุดมสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ทุกอย่างกินกันแบบหืมคืออิจฉาเลยค่ะ อิจฉาคนปากช่องค่ะ ไข่นกกระทาวันนี้จะได้ไหมคะเนี่ยบรรยากาศยามเย็นแบบนี้ เดินช็อปแบบสบายๆกันเลยค่ะ แดดไม่ร้อนมองซ้ายมองขวาอยากจะกินอะไร ก็ซื้อกันไปเลยค่ะ ทั้งผักทั้งของที่เราจะไปปรุงเองกับของที่ปรุงสำเร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมรับประทานมีครบเลยค่ะ สิ่งหนึ่งที่วรุตาสังเกตได้นะคะว่าตลาดนัดนี้นะคะ ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ ร้านจะเยอะมาก แต่ถ้าเกิดเป็นวันธรรมดาแล้วเนี่ยร้านก็จะลดลงไปน้อยน้อยหน่อยค่ะ เดี๋ยววรุตาให้ดูนี่ค่ะมันฝรั่งเฟรนช์ฟรายยักษ์ มีราดชีสด้วยนะคะ มันฝรั่งเพียงยี่สิบบาทเอง แล้วก็ถ้าอยากซื้อสามไม้ห้าสิบบาทค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ดูแม่ขาขายนะคะ อยากจะใส่เขาเรียกว่ารสชาติอะไรก็สามารถบอกได้เลยนะคะ สามารถผสมกันได้ด้วยค่ะ หอยแมงภู่ถุงละสามห้าสามถุงร้อยพร้อมรับประทาน อยากกินเมี่ยงคำชุดละสี่สิบบาทค่ะ ไปลุยกันต่อเลยค่ะ ไข่นกกระทาของสามีอยู่ไหนเนาะ หาไม่เจอ โอ้ยกุ้งเต้นกุ้งเต้น เมื่อเต้นเต้นเสร็จแล้วเขาก็จะนำมาทอดแบบนี้ค่ะ เขาจะเอามาทอดแบบนี้เลยค่ะ ข้าวโพดทอดน่าทานมากๆเลยค่ะ ข้าวโพดต้มแล้วนะคะ ถุงละยี่สิบบาท เจอแล้วค่ะ ไข่เต่าของสามี ขายถุงเท่าไหร่จ๊ะพ่อค้าถุงละยี่สิบบาท ไข่นกกระทานะคะ จะต้องหยิบดีๆนะคะ ถุงก็มียี่ถุงยี่สิบกับถุงสามสิบค่ะ ขนมหวาน กล่องละสิบบาท มีทุกอย่างเลยค่ะ มีข้าวเหนียวดำ มีถั่วดำ มี ข้าวหวย มีลูกเดือย มีลอดช่อง มีหมดเลยค่ะ รวมถึงฝรั่งถุงละยี่สิบบาท ได้ไข่นกกระทาของสามีแล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านกันเลยค่ะ ร้านนี้ลำไยโลละยี่สิบห้าบาท วรุตาขอชิมลำไยน้องเขามาช่วยสาวน้อยเขาเอ่อซื้อลำไยค่ะ มาช่วยกันขายกันสองคนน่ารักมากๆเลยค่ะ กิโลละยี่สิบห้าบาท แล้วก็มีสตอมีมะนาวด้วยนะคะ ใครเห็นน้องก็มาช่วยกันอุดหนุนกันด้วยนะคะกิริยามารยาทก็น่ารักทีเดียวเลย ถึงคราวกลับบ้านค่ะ ไปเลยค่ะ เรามาที่บิ๊กซีซื้อของกลับบ้านค่ะ วันนี้มาแวะ ตลาดนัดบ้านเรามีอะไรบ้าง เมื่อกี้ที่ไปตลาดนัดที่นู่น ไม่ค่อยมีอะไรเลยค่ะ วรุตาก็เลยจะขอมาแวะที่นี่อีกสักหน่อย ถึงบ้านแล้วค่ะ วรุตาวันนี้ก็ไปตลาดนัดสองที่ด้วยกัน นั่นก็คือตลาดนัดหน้าตลาดสดมิตรภาพ แล้วก็ตลาดนัดหนองมะค่ามาดูกันนะคะว่าวรุตาได้อะไรมาบ้าง อันนี้คือลำไยกิโลละยี่สิบห้าบาท วรุตาเห็นเด็กเขาขายก็เลยไปช่วยซื้อ ส่วนอินทผลัมสดกิโลละหกสิบบาท เคยจำได้ว่าตัวเองเคยไปฟิวเจอร์พาร์คแล้วไปเห็นอินทผลัมสดแบบนี้ กิโลตอนนั้นหกเจ็ดร้อยบาทอ่ะ แล้วตอนนี้เหลือกิโลละหกสิบบาทอ่ะ คือมันเป็นอะไรที่แบบ คือมันต่างกันเยอะมาก วรุตาก็เลยซื้อมา มา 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 มาชิมดู ปกติแล้วจะเป็นคนที่กินอินทผลัมตากแห้งประจำ พอมากินอินทผลัมสดแบบนี้ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ ตามมาด้วยมะม่วงแก้วมรกต กิโลละสามสิบห้าบาท อยากกินขนมเข่งอันละห้าบาท ก็เลยซื้อมาแค่สองชิ้น แล้วก็ในส่วนของผักตัวนี้ ผักก้านจองก็สิบบาท วันนั้นเห็นแม่ย่ากับแฟนเขาชอบกินสับปะรดก็เลยซื้อมาให้แฟนอันนี้ลูกละยี่สิบห้าบาท ตามมาด้วยน้อยหนาป้ายก็บอกว่าเพชรปากฉักช่อง แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เพชรปากช่องเป็นน้อยหนาธรรมดาเรานี่แหละค่ะ แม่ค้าก็บอกว่าเขาไปยืมป้ายเขามาว่าอย่างนั้นถุงละสิบห้าบาท ก็อืมเนาะไปยืมป้ายเขามาคือสินค้ากับป้ายไม่ตรงกัน อยากกินเมี่ยงคำมากก็เลยซื้อมาอันนี้ชุดละสี่สิบบาท ตามมาด้วยฝรั่งกิมจูอันนี้ถุงละยี่สิบบาท แก้วมังกรกิโลละสิบห้าบาท อันนี้ถุงละสี่สิบบาทก็เลยจัดมาเลยค่ะ ส่วนพอมาถึงที่ตลาดนัดหนองมะค่าวรุตาก็ไปเห็นลุงก็เลยอยากกินผักปลังเนาะกำเบลอเบลออันเนี้ยสิบบาท และลุงบอกว่าทูมาสายแล้วลุงก็จะปิดร้านแล้วแถมไปอีกหนึ่งกำในราคาแค่สิบบาท คนกันเองค่ะ แล้วก็ตามด้วย อันนี้เป็นสายบัว สายบัวอันนี้นะคะ ถุงละสิบบาท อันนี้ก็แตงกวาถุงละสิบบาท อยากกินแตงโมช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลยค่ะ แตงโมพ่อค้าปกติขายลูกละยี่สิบ พอวรุตาไปซื้อบอกว่าให้เธอลูกละสิบบาท สองลูกนี้ก็คือยี่สิบบาท เจ้าของร้านเขาขายแก้วมังกรด้วย แก้วมังกรของเขาขายกิโลละสิบบาท คือมันเป็นแก้วมังกรที่เขาจะทิ้งไว้อีกนานไม่ได้เนื่องด้วยว่า คือเขาเริ่มเหี่ยว คือเริ่มแบบเต็มที่แล้ว คือพร้อมกินแบบสุดๆแล้วอะ วรุตาก็เลยเลือกออกมา แล้วก็ช่วยซื้อซื้อ อันเนี้ยสองถุงเนี้ยเธอคิดราคาสี่สิบบาทห้ากิโล อีกหนึ่งกิโลแถมก็บอกว่าลูกค้าขาประจำแถมไปอีกหนึ่งกิโลสี่สิบบาท อยากกินขนมจีนก็เลยจัดไปอีกค่ะ อันนี้สิบห้าบาท ไปตลาดนัดเราก็รู้จักคนคนเยอะนะคะ เพราะว่าวรุตาก็เป็นแบบลูกค้าประจำ คือเห็นหน้ากันแบบเดิมๆกันตลอด แล้วก็ไปเจอร้านของแม่ค้าที่เขาขายเสื้อผ้าเนาะ เขาขายตัวละสิบบาท วรุตาก็เลยช่วยเขาซื้อมาอีกแล้ว ก็ได้มาสองตัว ตัวนี้ลายจุดเบลอเลย แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นลายเสือเนาะ ก็สองตัวซื้อมา ก็เป็นอะไรที่ตลาดนัดเนาะ ก็เป็นตลาดของคนธรรมดาอย่างเราเรานี่แหละค่ะ มีอะไรที่พอจะช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยกันไป ยิ่งในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้แล้ว อย่างไรเราก็ต้องช่วยกันค่ะ เขาช่วยเรา เราก็ช่วยเขา และเราก็จะไปรอดด้วยกันค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกายใจแล้วก็เงินให้อยู่กับเรานานๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย